เรื่องนี้จะถูกพรรครัฐบาล เสนอยติ ร่างพระราชบัญญัติเปิดบ่อนการพนันเสรีขึ้นมาพิจารณาก่อน และก็จะมีการอภิปรายรับหลักการ คาดหมายว่ากฎหมายฉบับนี้จะติดเทอร์โบ พิจารณา อย่างรวดเร็ว ให้จบภายใน สมัยประชุมหน้า จะทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็จะเปิดเจรจา อย่างเร่งด่วนกับรัฐบาลกัมพูชา นี่คือจ็อบที่เขาจะทำ ดังนั้นก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับว่า พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะยินยอมพร้อมใจให้ประเทศของเรามีบ่อนการพนันเสรี10แห่ง จะเอาอย่างนั้น จะเห็นด้วยใช่หรือไม่ นี่ตั้งคำถามก่อนนะครับ เพราะเขาจะเอาเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยเข้า อนุมัติ ในคณะรัฐมนตรีภายในเดือนพฤศจิกายน หลายคนก็บอกว่า ขั้นตอนการอนุมัตินี้ ยังไม่มีผล เพราะมันจะมีผลเป็นกฎหมายก็เมื่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาได้ ออกเป็นพระราชบัญญัติ บังคับ ผมก็ต้องแจ้งพี่น้องทั้งหลายอย่างนี้ว่า เมื่อผ่านคณะรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายนกฎหมายตั้งบ่อนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในเดือนธันวาคม ในการเปิดสมัยประชุมหน้า เรื่องนี้จะถูกพรรครัฐบาล เสนอยติ หยิบยก ร่างพระราชบัญญัติเปิดบ่อนการพนันเสรีขึ้นมาพิจารณาก่อน และก็จะมีการอภิปรายรับหลักการ คาดหมายว่า กฎหมายฉบับนี้จะติดเทอร์โบ พิจารณา อย่างรวดเร็ว ให้จบภายใน สมัยประชุมหน้า สมัยประชุม3 เดือนก็ธันวามกรากุมภาต้องเอาให้จบ แล้ว ให้วุฒิสมาชิกดำเนินการและก็ล็อบบี้ วุฒิสมาชิกให้จบภายใน3 เดือน ภายในกุมภาพันธ์ ร่างกฎหมายเปิดบ่อนการพนันเสรีจะต้องผ่านรัฐสภา นี่คือแผนเขานะครับ เมื่อร่างกฎหมายผ่าน รัฐสภา ไอ้เจ้าสัวทั้งหลายทั้งเจ้าสัวในประเทศไทย ทั้งเจ้าสัวที่อยู่สิงคโปร์ทั้งเจ้าสัวที่อยู่มาเก๊า เจ้าสัวที่อยู่ออสเตรเลียซึ่งมีบ่อนที่ออสเตรเลียและฟิลิปปินส์ก็จะจับจองพื้นที่10 จังหวัด ใคร ติดสินบนเยอะก็ได้กรุงเทพมหานครไป ใครจ่ายสินบนน้อยก็นู่นแหละครับไปจังหวัดไกลๆ ไปหนองคาย ใครจ่ายงามหน่อยก็มาขอนแก่น นี่ก็คือเงิน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่คนที่จะเข้ามาประมูล ต้องจ่ายนะครับ เป็นเงินติดสินบนให้นักการเมืองชั่ว ซึ่งนำโดยไอ้โม่งดูไบ <laughs> ใครจ่ายเยอะ ก็กระทรวงการคลังเป็นคนอนุมัติ โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีส่วนร่วม แล้วใครเป็นรัฐมนตรีคลัง ท่านทั้งหลาย หยิบสด <laughs> หยิบสด โอนกันอยู่ต่างประเทศ อยากได้กรุงเทพใช่ไหมจ่ายมา 30,000 ล้าน อยากได้ขอนแก่นใช่ไหมวางมา10,000 ล้าน มี 1,000 ล้านเอาหนองคายไปนู่น แบ่งกันไป เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอน และรัฐบาลนางแพทองธารก็ต้องมายืนยันว่าไม่มี เรื่องการวิ่งเต้นไม่มีเรื่องการติดสินบนใต้โต๊ะเพื่อเอาใบอนุญาตในการก่อตั้งบ่อนการพนัน ตามที่รัฐบาลอนุมัติไป10 แห่งไม่มี ท่านทั้งหลายครับ ถ้าใครเชื่อก็ออกลูกเป็นลิงอะ เอาละ แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นสภาพเหมือนเอลกาดอร์ แก๊งอาชญากรรมก็จะล้นเมือง คุกก็จะล้น เพราะผีพนัน เราจะมีผีพนัน ไม่น้อยกว่า3 ล้านคน3 ล้านคนจาก3 ล้านครอบครัว ประเทศของเรามีประมาณเกือบ20ล้านครัวเรือนเราจะมีผีพนัน ถึง3ล้านครัวเรือน ผีพนันนี้ก็จะแปลงกายเป็นอสุรกายทางอาชญากรรมติดการพนัน งอมแงมต้องหาเงินไปเล่นการพนันต้องเข้าบ่อนต้องไป นี่พวกเข้าบ่อนนะ ต้องการสัมผัสของจริงต้องการจับไพ่จริงต้องการจะโยนลูกเต๋าจริงต้องการจะจับเครื่องรูเล็ตจริง ต้องการจะใช้มือโยกแขน slot machine จริง พวกผีพนันเรียลิตี้นี่ จับจริงสัมผัสจริง เลียวว่างั้นเถอะ พวกนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ3ล้าน และพวกนี้ก็จะเสียเงิน และพวกนี้ก็จะประกอบอาชญากรรม ไม่เอ่ยชื่อ นักร้องดังคนหนึ่งสภาพผีพนันอยู่ที่ปอยเป็ดนี่หมดสภาพ แต่ก่อนสมัยผมเป็นวัยรุ่น ดังมากวงนี้ แต่ตอนนี้หมดสภาพ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนอนเป็นผีพนันอยู่ในบ่อน ประกอบอาชญากรรม ลักเล็กขโมยน้อย นี่อาการผีพนัน และเมื่อมีผีพนัน3ล้านคน3ล้านครอบครัว กระจายไปทั่วประเทศ10จังหวัดเจอที่สุดจังหวัดผมเจอแน่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นจะเต็มไปด้วยการลักวิ่งชิงปล้นอาชญากรรมยาเสพติดการขายตัวผู้ชายก็ขายผู้หญิงก็ขายเพราะติดพนันแล้วนี่ครับ อยากได้เงินไปเล่นการพนันก็ขายของสงวนของตนเองนี่แหละ ผู้ชายก็ขายถ้าเลาะหน่อยก็ขายผู้หญิงก็ขาย เต็มไปหมด อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ของพี่น้องประชาชนที่ วางอยู่ ในสถานที่ที่ตัวเองคิดว่าปลอดภัยต่อไปก็ไม่มีหรอกครับไม่มีสถานที่ใดจะปลอดภัยเลยเพราะการลักเล็กขโมยน้อยจะเต็มไปหมด ยาเสพติดทะลักเข้ามา ยาเสพติดทะลักเข้ามาเพราะผีพนันก็ต้องเอายาเสพติดไปปล่อยไปเป็นเด็กเดินยาเด็กเดินยาบ้าเด็กเดินยาไอ ได้เงินแล้วก็เล่นการพนันดีนี่ นี่เอาพวกไปเล่นจริงนะ สัมผัสจริง จับไพ่ในมือสั่นเลยผีพนันเนี่ย ตะหงิดตะหงิดมีเงินเมื่อไหร่ต้องเข้าบ่อน มีเงินเมื่อไหร่ต้องเข้าบ่อน นี่ผีพนัน พี่น้องประชาชนอาจจะเคยเห็นนะครับเพราะบ่อนการพนันผิดกฎหมายบ่อนไฮโลบ่อนอะไรก็เต็มไปหมดท่านจะเห็นอาการคนผีพนันนี่ก็เหมือนพวกติดเหล้านี่แหละ มือสั่น อันนี้ก็เหมือนกันใจสั่นมือสั่นอยากจะเล่นการพนัน อันนี้ไปเล่นจริง พวกที่สอง ลูกหลานเหลนหลนของเรานี่แหละครับมือถือวันนี้ก็เล่นอยู่แล้ว ที่ผมบอกว่ามี user สำหรับแทง พนันออนไลน์ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถ้าไอ้พวกตำรวจที่มันกั้นอยู่พวกตำรวจไซเบอร์พวกกระทรวง DES หรือ พวก ที่เกี่ยวกับการสื่อสารนี่ ไม่ปล่อยมันเข้ามาไม่ได้ไอ้ user เว็บพนันนี่ที่มันโฆษณาตาม Facebook นี่เห็นไหมครับ เวลาเราดูไปสักหน่อยก็ขึ้นมา ชื่ออะไรแปลกๆ888 77777อะไรไม่รู้เต็มไปหมดละ เฮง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 อะไรเต็มไปหมด นี่ก็คือ บ่อน พนันออนไลน์ซึ่งถ่ายทอดออกมาจากบ่อนจริง มีเว็บไซต์ที่ไทยคนไทยแทงตอนนี้ 700,000 เว็บ 700,000 user แล้วต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะ user ละ 30,000 บาทต่อเดือนนะตอนนี้ ถ่ายทอดจากไหนครับถ่ายทอดจาก บ่อนปอยเป็ดถ่ายทอดจากบ่อนที่เมวดีชเวโกโกถ่ายทอดที่เคเคปาร์คถ่ายทอดที่บ่อนใหม่ ที่ตรงข้าม พุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีนี่กำลังเปิดอยู่นี่ ถ้าฝั่งตะวันออกก็ ปอยเป็ดช่องผักกาดนี่เขาถ่ายกันเข้ามา หรือบางคนก็ลงทุนถ่ายทอดจากออสเตรเลียจากมาเก๊าจากฟิลิปปินส์ เลือกแทงเลือกเล่นได้ ตรงนี้แหละครับ ผีพนันกันทั้งประเทศ ไอ้พวกที่เล่นเนี่ยท่านสังเกตเนี่ยหน้าดำคร่ำเครียด วันๆอยู่กับโทรศัพท์มือถือนี่กดเข้าไปแทงสล็อตกดเข้าไปแทงบาคาร่า อย่างนั้นแหละครับ ผมว่าทุกท่านอาจจะเคยเห็นเคยพบเคยเจอคนเหล่านี้ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน สภาพประเทศไทยก็จะเป็นอย่างที่ผมว่านั่นแหละ ประเทศของเราจะเต็มไปด้วยผีพนัน ประเทศของเราจะเต็มไปด้วยคนค้ายา ประเทศของเราจะเต็มไปด้วย อาชญากรรมตั้งแต่ลักวิ่งชิงปล้นไปจนถึงอาชญากรรมขนาดใหญ่ เรา ก็จะเจอปัญหานั้น ความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเมืองที่มีบ่อนการพนันเสรีอย่างขอนแก่นบ้านผมก็จะถือว่าเป็นเมืองที่ไม่ปลอดภัย ผีพนันมันเดิน อยู่ตามท้องถนนมันซอมบี้ทำยังไงไม่รู้มันจะเอามีดปอกผลไม้มาจี้ มาปล้นทรัพย์ เรา เมื่อไหร่ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าท่านต้องการให้ประเทศมีสภาพเป็นอย่างนี้ก็ จงอยู่เฉยๆและปล่อยให้นางแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่ง ทำ กฎหมายฉบับนี้สำเร็จ เร่งปิดจ็อบเรื่องที่สอง อันนี้ก็ สูบก๊าซสูบน้ำมัน ในอ่าวไทย